สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ วันนี้มา โอ้แดด เลาะตลาดบ้านแพงครับ คือมาแต่เว้นเถอะบุ อืม อยู่ทางใดล่ะ โอ้ครับ อืม ฮ้อนคัก ให้หมอแนวฮอดสิอืมมามา มาย่างเลาะก่อน เฮามาแต่เว้นผลเนาะ มาเลาะนะครับ วันนี้เราจะทำ เฮาสิปิ้ง เฮาสิย่าง โดยเจ๊สามครับ โอ้แดด คนบ่ทันหลายครับมาแต่เว้นโพด โอ้ สาม ซื้อน้ำกินนะ โอ้ร้อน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  โอ้นี่ได้ใส่ ฮะ บ่มีบ่จุนี่ เออน้ำอันนั้นน้ำเอาเป็นน้ำน้ำน้ำเอาน้ำสไปร์แก้วหนึ่งครับ
อันเหมือนรถมีแต่น้ำโคกค่ะ
บ่
มันมีแต่นี่ได้บ่
โอ้เอาโค้กก็ได้เอาโค้กก็ได้ มีแช่เย็นบ่
มีค่ะแช่เย็น
เออ ครับมาตลาดบ้านแพงครับ โอ้ยฮ้อนคัก จะแม่นมาแต่เว้น หึ อันนี้หมูใช่ไหม โอ้ยเอาหมู เดี๋ยวเรากำลังเอ่อกินน้ำนะครับ อืม
ไม่มีหรอกแบงค์พันนะพอนี่แบงค์ห้าร้อยไงฮะแบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยเหรอ
ใคร เออ
ร้อยเดียว หมดแล้วเนี่ยไม่มีทอนเลยอาจารย์เล่นอะไรก็มึงเล่นแต่หัวเว้นเลย นี่นี่นี่สับ
โค้กเย็นเย็น โอ้ยฮ้อนคัก สาม เขาก็บ่ ฮะ ย่างเลยดีกว่า บ่อ่ะ อืม นี่คืออ่าตลาดบ้านแพงนะครับชุมชนบ้านแพงนะ โอ้ผัก ปลาทูครับเป็นตะกิน มาแล้วมา อืม โอ้เนื้อทอดพี่น้อง ไส้กรอก โอ้ขนมครกก็มี
ก่อนสองสาม ผู้ใดไปอยู่หันนี่คือไงไทยเป็น
ใช่ล่ะ พี่น้องครับ มาแล้ว ใช่ล่ะมีหยังไง
ป่าบ่ได้อยู่รอให้มีแต่ยกหัว
โอ้
เหมือนว่าอย่างมันแม่ไม่ค่าตุยหันล่ะ
ฮะ
ก็จำบ่ค่ะใส่ใหญ่ไป
เอามันมีหยังสั่นนี่ ใส่ใส่
ใส่ใหญ่
โอ้มันสิบ่ครบอีติ
บ่เป็นร่าง
มันเป็นตะกินบ่
มันก็มีค่ะ
เออนั่นเด้นั่นเด้เออนั่นละนั่นละนั่นละ นั่นละ
เอาเท่าไหร่คะ โลร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเบิ่งไห้ขมบ่ขมกินได้บ่
บ่แล้วเนาะไปกิน
ไม่กินขม
คันครบก็บ่เอา ตลาด ตลาดบ้านแพง
ลูกค่ะ
อันนั้นจะเอาจักโลนึง
โลหนึ่ง
โลร้อยห้าสิบบ่ เอาจัก เอาสองร้อยหั่นนะ
เดี๋ยวแบ่งไว้ใส่ลาบด้วย
เอาเหรอ
จ้า
เอาเอาโลนึงก็ได้เอา
เอาเนื้อปน
เป็นขมน้ำไหมค่ะ
เอาไปล่างเอาก็ได้
พอเป็นยังไงเข้าหลังเอาเอาสองโลเลยเอ่ย
นี่เอาเนื้อปน
ได้โลนึงเนาะ
เอาโลนึง
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำนี้นึงไปใส่ลาบ
เอาเนื้อไปมักปิ่งแล้วบอก
เนื้อคอมัน
เนื้อขายจังไงครับเนื้อ
เนื้อร้อยหกสิบจ้า
เอาจักเครื่องโลเนาะเอาเนื้อจักเครื่องโล
อันพ่อไปย่างเนาะค่ะ
แมน มักดีๆนะสามเนอะ มักดีๆไปอย่าง
คิดเก้าสิบบาท
เป็นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเก้าสิบสองร้อยสี่สิบค่ะ
เจ๊สามจ่าย สองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบเอา
โอเค
ลง
อืม
ลง ไปซื้อ
ซื้อ
น้ำเพชรน้ำจิ้ม
ฮะ
น้ำเพชรน้ำจิ้ม
อยู่ใส่บัตร อยากได้พักไหม วันนี้เราจะปาร์ตี้ ปิ้งย่างนะครับ
นั่งนั่งมองแฟนเพื่อนเราไม่ได้ใส่แต่ว่า
ก็ปวดหัวเลยแดด
แม่
ฮะ เอาเลือกเอาแม่เอาอย่าง
เลือกเลยครับผม
พริก ทำน้ำจิ้มอร่อยอร่อย
ที่สี
ใบอ่อนข้าวครับ มีแต่ใบนี่บ่มีบ่
มีหอมเปมีครับ
เอาให้แน่จะไปกินกับอันนี้
ครับ
สะระแหน่ก็ไม่ได้จ้า
เดี๋ยวหอมเปมา
เอาแต่ต้นหอมนะครับสิบบาท
ต้นหอมอย่างเดียว
โอ้เอาอันแต้นผักชี
หอมเป เอาผักชีอย่างเดียวโอเคได้ครับ เอาผักชีอย่างเดียวแล้วหอมเปย์บอกครับ
หอมเปรย์ก็เอาจะไปกินกับ อันนี้มัดเท่าไหร่นี่
สิบบาทครับ
อ้าที่มาปลูกหมกทั่วขายดอก
หวาน
แม่นบ่
กินกับลาเมื่อกี้นี่ ครับ
ไปกินกับอัน
อันมันเก็บใหม่ๆเลยค่ะ
เรียน
อืม เขาเก็บมาให้
โอ้ฮ้อนฮ้อน
เอาผักชีน้ำ
เขาได้แล้วผักชีเออ
ด้วย
จักบาทบัดนี้
ครับสักครู่นะครับ ยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบห้าสิบก็ยี่สิบเป็นเจ็ดสิบบาทครับ
เชื่อเบาคือคนเหนือเนาะ
ครับเหนือครับ
จ้า
อ๋อ
เชียงรายเจ้า
โมอยู่ไกลๆอุบลตัวนี้
เหนืออุบลจ้า
อุบลใช่ไหม
อันนี้อันนี้เหนือของแท้ครับ
คือมาเดี๋ยวมาอยู่ไกลแท้
ขอบคุณหลายๆครับ
ก็ได้มาอยู่ไกล
ไม่ได้คนไม่ได้คอยลูกเป็นลูกอย่างครับมาเป็นลูกเขยทางนี้
โอ้เขาไปตัวมาจังได้จะได้มาพี่
ครับ
อาอามเฮงเฮงรวยรวย
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นะครับตลาดสดบ้านแพงโอ้ถอดแดด สาม นี่นะครับคือตลาดสดชุมชนบ้านแพงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง หักแพงแบ่งปันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีอ่า อย่างใส่ครับ ว่าท่านมีคนมา มันยังเซเว่นอยู่ กินป่ะนี่ อะไร เขาเอ่ยเนี่ยก่อนทอดมันปลาเอาให้แน่สักถุงหนึ่งซีมได้ป่ะเนี่ยอันหนึ่ง
จิ้มเลยจ้ะสามถุงห้าสิบเอาถุงนึง
เอาถุงเดียวพ่อ
จ้ะ
สาม พอซื้ออันไปอย่าง เมื่อไหร่มาเงินเท่า
จ้ะ
ใกล้แล้ว ทอดมันปลากายนะครับตลาดบ้านแพงครับใครอยากก็มากิน
จ้ะ
เอาขอบคุณพี่น้องแฟนๆผู้มารับครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ